อ่าสวัสดีครับ วันนี้นะครับ อ่าก็จะพามาชมตัว สี่ร้อยสิบ นะครับ แหนบเพลาเดียวสีแดงนะครับ แดงสดเลยนะครับ จัดว่างามครับ โอ้มีฝาครอบด้วย สี่ร้อยสิบ นะครับคันนี้ แดงเงาเลย นี่ครับ P สี่หนึ่งศูนย์ กระจังหน้าเงาเลย โอ้ชุบโครเมียม อันนี้เดิมๆครับผมไม่ได้แต่งอะไรเยอะนะครับ ถังน้ำมันสองฝั่งนะครับแคทวอล์กสองแผ่นนะครับ โอ้แต่ทันยางยางอะไรครับผม อ๋อที่เก็บสายไฟนะครับที่เก็บสายไฟ คันนี้กรองอากาศอยู่ข้างหลังครับ เจ๋วเลยนะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ ตัวท็อปเลย นี่ไฟท้าย ช่วงล่างแหนบ นี่ครับกระบอก retarder นี่ อ๋อตัวปั่นปั่นปั่นยาง อันนี้สายอ๋อสายไฟ สายลม สายต่อลม สายเก็บด้านต่างๆ ไฟอ๋อสองแป้นนะครับ เบาะหนังนะครับ เจ๋วเลย อุปกรณ์อะไรต่างๆก็มีที่อยู่อ่ะนี่ไง อ๋อแม่แรงตัวละยกเอยก แม่แรงยกนะครับอ่าไปต่อกับแม่แรงนะครับตัวเนี้ยนี่ฮะเวลายกเนี่ย มันเชื่อมตรงนี้ ยก ตัวกัน อุปกรณ์ครบเลยนะครับ โอ้มี บล็อกแป๊กด้วย ปิดแบบนิ่มๆ <laughs> คันนี้เนเธอร์แลนด์ครับผม รถเนเธอร์แลนด์ โอ้กลิ่นหอมเลยครับกลิ่นกลิ่นโรงงานยังอยู่เลยอ่ะหอมมาก เอ่อ เบาะหนัง นี่ retarder นะครับ คันเกียร์ retarder ห้าระดับ แจ๋วเลยนะครับ เนี่ยไฟหัวเก๋งนะครับเหมือนเดิมนะครับผม ไฟหรี่ต่างๆปัดน้ำฝนนะครับ ยกล้อนะครับ ตัดตัดแบตนะครับ เบรกมือ ที่นอนเขาใหญ่จริงๆนะ ยี่สิบ เอ็น เนี่ย ยี่สิบ เอ็น ยี่สิบ แอล ก็ว่ากันไป โคตรงามนะ อ๋อกุญแจแล้วก็กุญแจ รีโมทนะครับ นี่ retard นี่ retard retard cruise control นะครับ เอแบ็ก เอาละเดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทกันนะครับ ฟังเสียงฟังเสียงปื๊ด นี่เลยครับหน้าปัดเจ็ดนิ้วนะครับ หน้าปัดโคตรล้ำเลยนะครับ ไอ้รุ่นสองพันสิบสอง สองพันยี่สิบสองเนี่ยจะเป็นตัวแบบนี้หมดนะครับ ที่รีวิวกันไปแต่ละคันก็หน้าปัดจะเป็นแบบนี้นะครับ นู่นคันนู้นก็สวยนะครับนู่นนู่นจอด สวยมากนะครับ เออมี พี ที โอ ด้วยนะครับคันนี้ ฮิวโฮมีนะครับ Traction Control อ๋อ นู่นหน้าจอขึ้น อ๋อ อันนี้จะไม่กดนะครับ Differential Locks นะครับ แต่ผ้าเนี่ยมันเป็นมันเป็นผ้าใหม่อ่ะคือมันมันนิ่มนะครับมันนิ่มกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับ อ๋อมีม่านข้างนะครับม่านข้างรูด อ๋อสลูปปิดอยู่ อันนี้ตัวอ๋อเก็บผ้าม่าน อันนี้ก็ราง รางผ้าม่านนะครับราง อ๋อซื้อละซื้อมาติดได้เองนะครับนี่เขาอ๋อมีไว้ให้ด้วยนะครับ แหม Eco อ๋อเหมือนเดิม ใช้ Eco ดีกว่า Power Eco สีเขียวอืมใช้สีเขียวจอขอบสีเขียว อ้าวน้ำมันจะหมดนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ อ่างั้นแล้วดับเครื่องดีกว่า <laughs> ไม่รู้น้ำมันมันเหลือนิดเดียว <laughs> นะครับ อ่ะแต่ระดับเครื่องดีกว่าเนาะ แล้วก็ ส่วนหน้าจอก็ได้อ่าเป็นเบื้องต้นไปแล้วนะครับอ่าอะไรอย่างเงี้ย ฟังก์ชันก็เหมือนตัวสี่นิ้วแหละครับแต่ว่านี่มันเป็นเจ็ดนิ้วให้มันดูใหญ่ขึ้นอ่า ค่าเฉลี่ยแรงลมต่างๆอะไรที่บอกนะครับเนี่ยแล้วก็ย้าย สี่มุมสี่ทิศอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคเดี๋ยวเราดับเครื่องก่อน ปิดเบาะร่มนี่ไปเลย แล้วเราก็เก็บพวงมาลัย นี่ กันแดดเออกันแดด กล้องไม่โฟกัส โอเค อึ๊บ โอเคโฟกัสละ เอาละเดี๋ยวเรามา ชมที่นอนแบบใหม่กัน นะครับ นี่ กระจกข้างหลัง เราเปิด หลังคากัน นี่ <laughs> โอ้โหแสง แสงสว่างดีจังเลยนะครับ โอ้วิว ใหญ่แล้วครับแค่นี้ก็หัวพีก็ใหญ่แล้ว อ่าอันนี้พี่ตีพี่ตี พี่ ใหญ่ อ่ะแต่ลงแล้วกันนะครับ โอ้มันแดงสดนะสดทั้งคันเลยแดง โลโก้เนี่ยเดิมๆเขาเนี่ยสวยแล้วนะครับ เนี่ยครับชอบโลโก้เขาตรงนี้ฮะไอ้สัญลักษณ์นะครับสัญลักษณ์เขาเนี่ยสวยงามมากเลย คันนี้แหละครับสี่ร้อยสิบ โอเคเอาไว้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับผม